ตบตีมากว่าจะได้ทำหรือไม่ได้ทำ
เออใช่ครับจริงๆผมอยากทำมานานแล้วแต่ว่าแบบเหมือนละครยังไม่ปิดกล้องด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ กลัว reshoot กลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรอให้มันแบบ on ให้มันเรียบร้อยทุกอย่าง final แล้วก็เลยแบบทำเลย
อืมจริงๆก่อนทำมันต้องขอใครมาเพราะว่าเห็นบอกกว่าจะได้ทำจริงๆมันจะต้องผ่านหลายคน
ใช่ อะไรนะครับ
หลายคนตัดสินใจมากว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำ
ก็คุยกับให้ผู้จัดการครับไม่บอกใครเลย <laughs> เป็นเด็กดื้อนิดนึง
เออ มีคุยกับไบร์ทมาเพราะว่าไบร์ทก็ทำก่อนเราใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ถามว่าแบบ คือปรึกษากันเรื่องแบบนี่มากกว่าแบบว่าเอ้ยสีมันจะ fade ไหมหรือจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ผมใช้เวลามันทำแล้วทรมานนะแบบ
ชื่อโม
เข้าไปทำตอนแบบเที่ยงอ่ะออกมาอีกที5 ทุ่มอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะ
กัดกี่รอบ
กี่รอบของเราอ่ะ
กัดกี่รอบของหนูกัดกี่รอบ
3-4 รอบอ่ะใช่
มันมีความหนักหัวเราป่ะ
ก็คือหัววุ้นอยู่ช่วงหนึ่งหัววุ้นอยู่ช่วงหนึ่ง
เออ
แล้วก็แบบ ก็จากเดิมที่แบบว่าไม่ค่อยได้บำรุงอะไรเท่าไหร่ก็แบบต้องหันมามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วผมสีเนี้ยได้ดั่งใจไหมคะ
ตอนนี้อะครับ
เออ
ตอนนี้ก็โอเคนะครับตอนนี้มันเหมือนเริ่ม fade นิดนึงแต่ว่าก็ยังแบบเป็นสีที่พอใจอยู่อะไรเงี้ย
จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยทำสีผมมาก่อน
แต่ว่า ไม่ เคยทำตอนเด็กๆเลยแต่ว่าเหมือนกับช่วงก่อนอ่ะมันเป็นสีเงินใช่ไหมแล้วมันเป็นสีเงินใช่ไหมแล้วผมต้องมีถ่ายงานบางอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยทำกลับเป็นน้ำตาลนิดนึงเพราะว่าแบบพอหัวสีเงินแล้วใส่ชุดกาวอ่ะ
ใช่ใช่
มันดูแบบไม่เข้าเลย
คือมาจากจักรวาลเหรอ
<laughs> มันดู ใส่ชุดหมออ่ะแล้วมันดูแบบ เอ๊ะมันไม่น่าเชื่อถือเลยวะอะไรเงี้ย
ก็คือใส่เสื้อกาวน์มาแล้วดูไม่เข้าที่
ไม่ได้เลย
และอันนี้อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็โอเคขึ้นโอเคขึ้น
จริงๆคิดว่ามันขัดไหมว่าคนจะติดภาพเด็กว่าต้องเป็นผมหน้าม้าสีดำตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ก็แบบเปลี่ยนลุคดีแล้วก็มันจะได้ดูแบบ เหมือนยังไงอ่ะมันจะได้รู้ลุค bad bad ขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ <laughs>
อ๋ออยาก bad เหรออยากให้ดูแบบเข้มๆดูแบบว่า
ใช่ไม่อยากแล้วแบ๊วๆไม่อยากแล้ว
ไม่อยากขี้ขู่อย่างนี้เหรออ๋ออยากเหมือนไบร์ทใช่ไหมที่แบบว่าดูโหดๆอย่างนี้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแบบก็อยากให้ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วเป็นยังไงอ่ะแล้วมันได้ผลนะ bad อ่ะ มันได้ผลไหม
ผมว่าพอทำแล้วก็ไม่ได้ผลขนาดนั้นนะมันน่าจะอยู่ที่ตัวผมมากกว่า
ก็คือยังทำเหมือนเดิมไลฟ์สไตล์ยังเหมือนเดิม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
จริงๆอยากจะพัฒนาไปสีไหนอีกไหม
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอหลุดแล้วก็ค่อยคิดอีกทีนึง
เพราะว่าอินเขาอยากทำสีแดง
ใครนะ
อิน
ผมเหรอ
อินอยากทำสีแดงเราอยากทำสี
ผมว่าตอนนี้ก็ไล่มาเกือบครบแล้วนะเพราะตอนแรกอะเป็นชมตอนแรกเป็นหัวชมพู แล้วก็เป็นสีเงินเงินเทาๆตอนนี้ก็มาแบบ
เออ
น้ำตาลบอลๆ
เหลือเขียวเหลือเขียว
แบบเอออะไรอย่างนั้นอะเหลือแค่สีเขียวกับสีน้ำเงินแล้วแหละตอนเนี้ย
มันเป็นมาแล้วนั่น ที่จริงเวลาเราเปลี่ยนการเปลี่ยน เปลี่ยนสีผมเนี่ยด้วยการแต่งตัวมันต้องเปลี่ยนตามด้วยนะมันแต่งลำบากใช่ไหมในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ คือถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้แบบเซ็ตผมหรือว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ไม่ได้เลยอาจจะต้องใส่หมวกอะไร <laughs> ในบางวันก็แต่งตัวก็ต้องคิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเดิมๆแบบผมดำมันก็แบบมันก็ใส่อะไรก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ต้องคิดเยอะขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่ใส่แล้วดูปัดก็คือเสื้อกาว
เสื้อกาวนี่คือไม่ได้เลยอ่ะสีเทาอ่ะคือแบบว่าถ้าคนไข้เข้ามาในคลินิกเนี้ย เราคิดในใจเลยนะว่าใครจะเชื่อถือเรา
คนไข้เราไม่มีปากมีเสียง
<laughs> ไม่เจ้าของเคสไงเจ้าของไข้เออ
อ๋อ อ้าวแล้วพอทำสีนี้มันสามารถคุยกับคนไข้ได้รู้เรื่องไหมคนไข้เขาไม่ตกใจเขาไม่เห่าไม่โหยไม่อะไรหรอ
ก็ไม่นะเขาก็เดินเข้ามาทักแล้วก็บอกว่าโอ้ยสีผมสวยจังคะทำที่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ไม่มีผลกับการรักษาน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> เออ ไม่เราก็ต้องแบบ keep cool เหมือนแบบเป็นแบบพอเราอยู่ใน position หมอเราก็ต้องแบบ
อ่า
เออเราก็ต้องแบบ คงความเป็นหมอไว้อะไรเงี้ยก็ ไปตาม role ของเราอะไรเงี้ย
ละครเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ละครก็ เหมือนตอนนี้เริ่มเข้าสู่แบบช่วงจะไคลแม็กซ์แล้วแล้วก็แบบ ก็ดีขึ้นนะผมว่าด้วยกระแสตอบรับก็ดีขึ้นแบบคนก็แบบเข้ามา ให้กำลังใจเราเข้ามาแบบชมเราบ้างแบบว่าวิจารณ์เราบ้างอะไรเงี้ยก็ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเออหลังๆมันจะ drama มากขึ้นเยอะแล้วรู้สึกว่าคนแบบอินมากมีแต่คนทักมาบอกว่าแบบเออ อุ้ยร้องไห้ร้องไห้เยอะเลยอะไรเงี้ย
คือฉาก drama เยอะมากเลยนะเรื่องนี้สำหรับเราอ่ะ
ใช่ใช่ คือ มีแต่คนอะ เทคมาหาผมว่าแบบ ไหนพี่เหน่งบอกว่าเป็นละคร rom-com ไง <laughs> แต่ช่วงหลังแบบ คือคอนเทนต์มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าเออมันมีปมหลายอย่างที่ต้องเคลียร์อะไรของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าพอแบบ มันก็จะมีเรื่องแบบพระเอกแบบกับนางเอกเข้าใจผิดกันอกหักเนาะแล้วมีคนที่สามบุคคลที่สามมาอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ drama มากขึ้น
แล้วพอเด็กดูไปครึ่งเรื่องเนี้ยให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ นะวันเนี้ย
หนึ่งก็รู้สึกว่า เราก็คงไม่ได้ให้คะแนนตัวเองแบบเยอะมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามี goal ที่แบบไกลกว่านี้มากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้แบบ เขาเรียกอะไรก็มาถึง step หนึ่งแต่ว่าเราต้องก้าวต่อไปอีกเยอะมากๆเพราะว่าเราก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองอีกเยอะมากครับ
เพราะหลายคนก็พูดถึงเรื่องฉาก love scene ว่าของเด็กก็คือปลดล็อกแล้ว
ใช่
ดูแบบได้อยู่
ก็ได้ครับได้เลยแหละ <laughs> คือพี่บีอ่ะบอกว่า
พี่ดีเก่ง
พี่บีบอกว่า ถ้าเหน่งเล่นละครเรื่องนี้จบไปนะเล่น love scene เก่งเลย
ทำไมอะทำไมเขาการันตีเพราะพี่เขาก็เชี่ยวชาญทางเรื่องนี้นะ
พี่บีอ่ะ
เออทำไมเขาถึงให้เราขนาดนี้อะ
ไม่หมายถึงว่าเขาบอกว่าแบบคือเรื่องเนี้ย love scene มันค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบแต่ละซีนก็คือแบบโอ้โอ้เบอร์แรงทั้งนั้นอะไรเงี้ยเออ
ถึงเนื้อถึงตัวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาก็เลยบอกว่าแบบเออปกติ แบบเรื่องอื่นอย่างเรื่องอื่นๆมันก็จะไม่ได้แบบว่าโอ้ยแบบ
ใกล้ชิดขนาดนี้
รุนแรงขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอออันนั้นอาจจะเป็นแบบปลดล็อกก้าวหนึ่งของเหน่งที่แบบ ปลดล็อก เรื่องพระเอกอาภัพที่ไม่เคยมี love scene ก็คือมาปลดล็อกที่เรื่องนี้แหละ
เออแล้วพอแม่ได้ดูไปหลายฉากมันเริ่มมียัง แม่ feedback ยังไงกลับมาล่าสุด
ก็ล่าสุดก็คือแม่ก็บอกว่าแม่ก็อินมากแล้วก็แบบรู้สึกอยู่ดีก็เดินมาที่เดินเข้ามาในห้องนอนอะไรก็บอกว่าลูก แทนกลับไปเรียนนะลูกอะไรเงี้ย
ไม่อินมากนะไม่อินมาก
ไม่ได้ แบบว่าตัวในเรื่องมันเหมือนแบบพระเอกก็แบบ drop เรียนมาไง
เออใช่
แล้วก็แบบแม่ก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องเสียใจนะลูกกลับไปเรียนนะลูกอะไรเงี้ย
ตอน love scene เยอะงี้แม่เขามี feedback ยังไงบ้าง เพราะว่าครั้งแรกเขาตกใจว่าทำไมลูกเราจูบได้แต่อันนี้มันเริ่ม love scene ติดๆกันอย่างเงี้ยเขามี complain ยังไงในฐานะคนดู
ผมว่าเขาน่าจะปลดล็อกตั้งแต่ซีนนั้นแล้วแหละ น่าปลดล็อกตั้งแต่ซีนแรกแล้วเขาก็ไม่ได้มี feedback อะไรแต่เขาก็แบบ มาบอกว่าแบบเออเศร้ามากเลยเนี่ยแม่นั่งร้องไห้นะทีวีกับยายอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่มีคอมเมนต์กับบท love scene
ไม่ค่อยมีแต่ด้วยแบบช่วงหลังๆมันอาจจะแบบเน้นหนักไปทางแบบ drama เน้นหนักไปทางแบบ
เพราะหนังความจริง
ใช่ใช่ love scene มันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเลย
ไม่ได้สะดุดล้มบ่อยแล้ว
ใช่ใช่ไม่เหมือนตอนแรกตอนแรกนี่คือโอ้โห
แอะล้ม
ฟัดเหวี่ยงเอะ
มันเนี่ย
ทุกตอนเลยทุกตอน
อาฝากเหลืออีกกี่ตอนแล้วจะจบ
ไม่ใช่ใกล้จะจบแล้ว
ก็ฝากรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงด้วยนะครับก็เหลืออีกน่าจะประมาณ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
เชื่อไม่ได้เหลือกี่ EP แล้ว
<laughs> ก็น่าจะเหลืออีกสักประมาณแบบใกล้จบแล้วแหละก็มาถึงแบบบทสุดท้ายของเรื่องแล้วว่าจะสรุปยังไงสุดท้ายแล้วเฮ้ยนางเอกจะได้กับพระเอกไหมหรือว่านางเอกจะกลับไปหาแฟนเก่าเขาหรือว่าอะไรเรื่องมันก็มารุมมาตุ้มมีทั้งเรื่องปมของครอบครัวเราปมของนางเอกปมของ ตัวพี่ปีเตอร์เองอะไรเงี้ยก็มีปมหลายๆอย่างที่ต้องเคลียร์อีกเยอะก็ฝากทุกคนติดตามละครรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงด้วยครับผม
อันนี้ยังคะ ชิด backdrop ให้นิดนึงค่ะโอเคหนึ่งสอง โอเค
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงให้ผู้หญิง
เออนั่นแหละ อันไหนพี่ต่อลูก โอเคได้แล้ว
เปลี่ยน act ให้หน่อยค่ะเปลี่ยน act ให้หน่อย เรียบร้อย
ไม่แล้วสีนี้จะอยู่ได้กี่
อะไรนะ
ไม่สีนี้จะต้องอยู่เพราะต้องเล่นละครต่อด้วย
ไม่ถ้าเกิดผมไม่ยาวกว่า
ไม่อันนี้คือทำอันนี้คือแบบส่วนตัวล้วนๆ เพราะว่า
ว่าได้ข่าวก็คือเถียงว่าทำไมไบร์ททำได้ทำไมผมยังทำไม่เปลี่ยนไม่ได้
อยากทำ
เออ แล้วจะไล่ออกมาเรื่อย
อะไรนะครับ ไปอะไรนะ
ไม่ก็คือตอนแรกจะบอกว่าทำไมไบร์ททำคนไบร์ทบอกว่า
ๆตั้งไว้
ไบร์ทจะทำเพราะว่าไบร์ทไม่มีละครแต่อยู่ดี
ฉันไปเมาส์กับ
เสร็จมีละครก็ต้องเหลือ กลับไปทำงานใช่ไหม
ดูลูกท่านกลับแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่กลับต้องกลับไปไง
เดี๋ยวก็ต้องกลับเหมือนกันเนี่ย
ไม่ใช่ไงไม่ถึงว่าเด็กทำได้กี่ผู้นำอยู่ได้กี่เดือนหรือว่าอยู่ได้กี่วันหรือได้เปลี่ยน
ก็รอเปิดกล้อง
เออ
ก็พอไฟอะไร
ไม่ใช่ไหม
ก็เล่นเรื่องเดียวกัน
ไม่มันก็เถียงกันว่าเอาทำไมไว้ทำได้ไหม